มีนิทานจีนเรื่องหนึ่งสอนใจโยม มีพระอาจารย์รูปหนึ่งปฏิบัติธรรมอยู่เทิงเขา หน้าปากทางขึ้นเขาก็มีร้านขายของชำอยู่ร้านหนึ่ง เป็นผัวกับเมีย อ่าที่มาเปิดร้านขายของ ผัวเมียคู่นี้ก็มีลูกสาวงามงาม ก็เฮ็ดให้ผัวเมียคู่นี้นี่ หวงเป็นพิเศษ บ่คันโดน ลูกสาวเจ้าของร้านขายของชำ ก็ตั้งท้อง โดยบ่ฮู้จักว่าผู้ใดเป็นพ่อ ผู้พ่อผู้แม่ก็เค้นถามนี่ผู้ใดเป็นพ่อมึงผู้ใดเป็นพ่อมึง ผลสุดท้าย ลูกสาวเจ้าของร้านขายของชำก็ตอบว่า พระอาจารย์อยู่เทิงเขาเฮ็ดหนูท้องพะนะว่า ผัวเมียคู่นั้นโอ้ยได้ยินลูกสาวเว้านี่สูนจัดโกรธจัดเลย ขึ้นไปซี้หน้าด่าพระอาจารย์อยู่เทิงภูเขา ว่าเจ้าจังไดจังมาเฮ็ดลูกสาวข่อยท้องด่าหมูด่าหมาไปทั่วทิศทั่วแดน พระอาจารย์รูปนั้นก็ได้แค่ตอบว่าจังสั้นติ หลายเดือนต่อมาจนว่า ผู้หญิงคนนั้นคลอดลูก ผู้ผัวเมียเจ้าของร้านชำก็เอาลูกน้อยนี่มาให้พระอาจารย์อยู่เทิงเขาเลี้ยงเพราะว่ามันเป็นลูกเจ้าว่าซั่นเด้ พระอาจารย์ก็ตอบว่าจังสั้นติพระอาจารย์อยู่เทิงภูเขาก็เลี้ยงเด็กน้อยผู้นี้ จนว่าเติบใหญ่ได้สองขวบหน้าตาน่าฮัก ก็เฮ็ดให้ผู้หญิงที่คลอดลูกนี่ รู้สึกผิด เหลือโตนพระอาจารย์ที่ถูกสังคมมองว่าเป็นคนบ่ดีเป็นพระบ่ดี ชาวบ้านที่เคยศรัทธาก็เสื่อมศรัทธาต่อตัวพระอาจารย์ โดยที่พระอาจารย์บ่เคยมา เว้าความจริงแม้แต่ครั้งเดียว มีแต่ตอบว่าจังสั่นติคำเดียว ผู้หญิงคนนั้นก็ได้สารภาพกับพ่อแม่เจ้าของร้านชำ ว่าคนที่เฮ็ดหนูท้องนี่ก็คือลูกชายเจ้าของร้านขายปลา ก็เฮ็ดให้ผัวเมียเจ้าของร้านชำนี่ว้ายเป็นลม เพราะว่าด่าพระอาจารย์นี่ไปหลาย ทั้งด่าทั้งสาปทั้งแสง ก็เลยขึ้นไปกราบขอขมา พระอาจารย์อยู่เทิงภูเขา แล้วก็ขอเด็กน้อยขึ้น พระอาจารย์อยู่เทิงภูเขาก็ตอบได้แค่ว่าจังสั่นติ